เมื่อยุคสามก๊กใกล้สิ้นสุดลง ชื่อของสุมาเจียว SimaZhao คือผู้ที่กุมอำนาจเบ็ดเสร็จเขาอาณาจักรวุยก๊กไว้ในมือ เขาคือผู้ที่เปลี่ยนเส้นทางประวัติศาสตร์ จากราชวงศ์วุยไปสู่ราชวงศ์จิ้น สุมาเจียวไม่ได้ตั้งตนเป็นจักรพรรดิแต่มีอำนาจยิ่งกว่าจักรพรรดิ เขาเป็นที่รู้จักจากความทะเยอทะยานที่ซ่อนไม่มิด จนกลายเป็นสำนวนจีนที่ว่า สุมาเจียวคิดร้าย ใครๆก็รู้ ต่อจากนี้เราจะเจาะลึกชีวิตของสุมาเจียว ตั้งแต่การสืบทอดอำนาจจากบิดา การกวาดล้างฝ่ายตรงข้ามเพื่อยึดอำนาจเบ็ดเสร็จ การเป็นผู้อยู่เบื้องหลังชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการพิชิตจ๊กก๊ก และเหตุผลที่เขาเลือก รอเวลาก่อนจะสถาปนาราชวงศ์ใหม่ในรุ่นลูก ชีวิตและพื้นเพ มรดกแห่งอำนาจและปัญญา สุมาเจียวเป็นบุตรชายคนรองของสุมาอี้ แม่ทัพและนักวางแผนที่ชาญฉลาดที่สุดคนหนึ่งในยุคสามก๊ก การเติบโตของเขาจึงถูกหล่อหลอมด้วยสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการเมืองและความทะเยอทะยาน สายเลือดผู้ทรงอำนาจ การเป็นบุตรชายของสุมาอี้ทำให้สุมาเจียวมีฐานอำนาจและเครือข่ายที่แข็งแกร่งตั้งแต่เกิด ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้นำส่วนใหญ่มักไม่มี การศึกษาและความรู้ เขาได้รับการฝึกฝนด้านการทหาร การเมืองและปัญญาอย่างเข้มงวดทำให้มีความเชี่ยวชาญด้านการบริหารรัฐกิจ และวางแผนยุทธศาสตร์ ความอดทนและการรอคอย เขาเฝ้าดูบิดาและพี่ชาย สุมาสูสร้างและรวบรวมอำนาจอย่างอดทน ซึ่งสอนให้เขารู้จักศิลปะของจังหวัดเวลาในการเข้าถึงอำนาจสูงสุด บทเรียน การสืบทอดอำนาจที่มั่นคงมาจากรากฐานที่บิดาวางไว้ สุมาเจียวไม่ได้สร้างอาณาจักรจากศูนย์ แต่สืบทอดมรดกทางการเมืองที่สมบูรณ์แบบ การขึ้นสู่อำนาจ การกวาดล้างและการรวมศูนย์ หลังการเสียชีวิตของสุมาอี้ อำนาจในวุยก๊กได้ตกไปอยู่ในมือของพี่ชายของเขา สุมาสู และเมื่อสุมาสูเสียชีวิต สุมาเจียวก็ก้าวขึ้นมากุมบังเหียนสูงสุด สืบทอดความเด็ดขาดในการกวาดล้างฝ่ายตรงข้ามที่ยังภักดีต่อราชวงศ์โจ เช่นการปราบกบฏของจูกัดเอียน ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการขจัดเสี้ยนหนามทางการเมือง การควบคุมทางการทหาร เขาค่อยๆ แต่งตั้งคนของเขาเข้าไปแทนที่ตำแหน่งแม่ทัพ และผู้สำเร็จราชการในส่วนต่างๆ ของอาณาจักร ทำให้กองทัพวุยก๊กส่วนใหญ่อยู่ใต้การควบคุมของตระกูลสุมาโดยสมบูรณ์ อำนาจที่แท้จริง ในภายในเวลาอันสั้น สุมาเจียวกลายเป็นผู้สำเร็จราชการสูงสุด หรือที่เรียกว่าผู้ควบคุมเบ็ดเสร็จ เหนือจักรพรรดิราชวงศ์วุย บทเรียน การยึดอำนาจที่แท้จริง คือการควบคุมกองทัพและกวาดล้างคู่แข่งอย่างเบ็ดเสร็จ สุมาเจียวแสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายที่จำเป็นในการเปลี่ยนจากขุนนางไปเป็นผู้ปกครอง การควบคุมราชสำนัก จักรพรรดิที่ไร้บัลลังก์แม้โจหวน จักรพรรดิองค์สุดท้ายของวุย และจักรพรรดิองค์ก่อนหน้านั้นจะยังคงมีชีวิตอยู่ แต่ในทางปฏิบัติแล้ว สุมาเจียวคือผู้กุมชะตาของวุยก๊ก ผู้มีอำนาจเหนือบัลลังก์ สุมาเจียวทำหน้าที่ตัดสินใจเรื่องใหญ่ทั้งหมด ตั้งแต่การทำสงคราม การทูต การแต่งตั้งขุนนาง และแม้กระทั่งการกำหนดนโยบายเศรษฐกิจ การลดทอนอำนาจกษัตริย์ จักรพรรดิวุยถูกจำกัดอำนาจจนเหลือเพียงสัญลักษณ์ของราชวงศ์เก่า ความพยายามของจักรพรรดิบางองค์ในการต่อต้าน เช่นการพยายามลอบสังหารสุมาเจียว ล้วนจบลงด้วยความล้มเหลวและถูกปลดออกจากตำแหน่ง การบริหารที่แข็งแรง การบริหารงานของสุมาเจียวมีความแข็งแรงและมีประสิทธิภาพ ทำให้วุยก๊กยังคงเป็นอาณาจักรที่ร่ำรวยและมีเสถียรภาพที่สุดในสามก๊ก ซึ่งเป็นฐานสำคัญในการเดินหน้าสู่การรวมแผ่นดิน ศึกพิชิตจ๊กก๊ก ผลงานที่ชี้ขาด ผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสุมาเจียวคือ การตัดสินใจทำสงครามกับจ๊กก๊ก ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมแผ่นดินจีน ผู้อยู่เบื้องหลัง สุมาเจียวไม่ได้ลงสนามรบเอง แต่เป็นผู้สั่งการและผู้จัดหาทรัพยากรให้กับกองทัพที่บุกจ๊กก๊กทั้งหมด เขาสามารถระดมทหารและเสบียงจำนวนมาก เพื่อสนับสนุนแผนการนี้ การเลือกใช้แม่ทัพ เขาเป็นผู้เลือกใช้แม่ทัพที่มีความสามารถสูง แต่มีความขัดแย้งกันอย่างเตงงายและจงฮุ่ย เพื่อให้เกิดการแข่งขันและผลักดันผลงานให้ถึงที่สุด และง่ายต่อการกำจัดในภายหลัง ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ การล่มสลายของจ๊กก๊กในปีคศ สองร้อยหกสิบสาม ภายใต้การบัญชาการของแม่ทัพที่เขาแต่งตั้ง ทำให้วุยก๊กกลายเป็นมหาอำนาจที่ไร้คู่แข่งอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นผลงานที่เสริมความชอบธรรมในการเปลี่ยนราชวงศ์ บทเรียน ผู้นำที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องอยู่แนวหน้า แต่ต้องรู้จักใช้คนที่ถูกต้อง และจัดหาทรัพยากรให้เพียงพอ สุมาเจียวคือตัวอย่างของผู้นำการเมืองที่ใช้กำลังทหารอย่างชาญฉลาด ความทะเยอทะยานและชื่อเสียง สุมาเจียวคิดร้าย ใครๆก็รู้ แม้จะกุมอำนาจไว้ในมืออย่างเบ็ดเสร็จ แต่สุมาเจียวก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับความทะเยอทะยานที่ซ่อนไม่มิด สำนวนที่โด่งดัง สำนวนจีน SimaZhao จือซิน ลู่เหรินเจี๋ยว์จือ หรือความคิดของสุมาเจียว ใครๆก็รู้ เกิดขึ้นในช่วงนี้ เพื่อวิพากษ์วิจารณ์ว่าเขากำลังรอเวลาที่จะตั้งตนเป็นจักรพรรดิ การเลือกที่จะรอ แม้จะถูกกดดันและถูกวิพากษ์วิจารณ์ แต่สุมาเจียวกลับเลือกที่จะรอเวลา เขาไม่เร่งรัดตั้งตนเป็นจักรพรรดิ อาจเป็นเพราะเขามองว่ายังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมในเชิงความชอบธรรม หรือต้องการให้บุตรชายได้รับเกียรติในการสถาปนาราชวงศ์ใหม่ ทเรียน การเมืองคือศิลปะของความอดทนและจังหวะเวลา สุมาเจียวมีความทะเยอทะยาน แต่มีความอดทนและรอคอยจนกว่ารากฐานจะมั่นคงอย่างแท้จริง ก่อนที่จะลงมือทำในขั้นตอนสุดท้าย ปล่อยชีวิตและการสืบทอด สะพานสู่ราชวงศ์จิ้น สุมาเจียวเสียชีวิตในปีคศ สอง ร้อยหกสิบห้า โดยที่เขายังไม่ทันได้สถาปนาราชวงศ์ใหม่ด้วยตนเอง การมอบหมายที่สำเร็จ สุมาเจียวได้วางรากฐานอำนาจและเตรียมการทุกอย่างไว้เรียบร้อยอย่างสมบูรณ์ ก่อนที่จะมอบหมายให้บุตรชายของเขา สุมาเอี๋ยน สีมาหยาง เป็นผู้สืบทอดอำนาจต่อไป กำเนิดราชวงศ์จิ้น ในปีเดียวกันนั้นเอง สุมาเอี๋ยนก็บังคับให้จักรพรรดิโจหวนสละราชบัลลังก์และสถาปนาราชวงศ์จิ้นขึ้นมา ซึ่งหมายความว่าความฝันของสุมาเจียวสำเร็จในรุ่นลูก มรดก สุมาเจียวจึงไม่ได้ถูกจดจำในฐานะจักรพรรดิ แต่เป็นจักรพรรดิผู้สร้างที่แท้จริง และเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในการปิดฉากยุคสามก๊ก ความเจ้าเล่ห์และประสิทธิภาพ สุมาเจียวเป็นตัวอย่างคลาสสิกของนักการเมืองที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในยุคสามก๊ก อำนาจเงาที่เหนือกว่าบัลลังก์ เขาพิสูจน์ว่าอำนาจที่แท้จริงมาจากการควบคุมเบื้องหลัง ไม่ใช่แค่การนั่งอยู่บนบัลลังก์ การเป็นผู้ควบคุมเบ็ดเสร็จทำให้เขาสามารถทำทุกอย่างที่ต้องการ โดยไม่จำเป็นต้องแบกรับภาระการเป็นจักรพรรดิ ความสมดุลในการใช้คน ความสามารถในการเลือกใช้แม่ทัพที่เก่งที่สุด ในการพิชิตจ๊กก๊ก และการใช้เล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองกำจัดแม่ทัพเหล่านั้นเมื่อหมดประโยชน์ แสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดที่ไม่มีความเมตตา ความชอบธรรม การรอให้สถานการณ์ทางการเมืองเหมาะสมที่สุด ก่อนที่จะดำเนินการขั้นตอนสุดท้ายทำให้การเปลี่ยนผ่านอำนาจสู่ราชวงศ์จิ้นมีความชอบธรรมและราบรื่นกว่า การก่อกบฏทั่วไป สุมาเจียวจึงเป็นผู้กุมบังเหียนวุยก๊กอย่างแท้จริง เขาเป็นผู้นำที่ทำให้เรารู้ว่า การเมืองคือศิลปะของความอดทนและจังหวะเวลา และแม้จะถูกจดจำว่าเจ้าเล่ห์และทะเยอทะยาน แต่เขาคือผู้ที่ทำให้แผ่นดินจีนกลับมารวมกันอีกครั้ง ภายใต้ราชวงศ์จิ้น